ราคาไม่ถึง 800,000 ย้ำไม่ถึง 800,000 สิ่งที่ท่านจะได้จากคันนี้ 1 ในเรื่องของระบบความปลอดภัย 2 ในเรื่องของแบรนด์นะครับผม 3 ในเรื่องของสมรรถนะ 4 ในเรื่องของสภาพรถแบบนี้นะครับ หายากมากๆเลยนะ สวัสดีครับกับพบผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่หายากอีกหนึ่งคันนะครับกับรถ Mercedes-Benz คันนี้เป็นโฉม E-Class นะครับปี 2014 มือเดียวป้ายแดงเลย รายละเอียดรุ่นย่อยนะครับตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปให้จบนะครับแต่ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลย คันนี้เป็นรถใน segment E-Class นะครับเป็น Mercedes-Benz E200 นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนปี 2014 มือเดียวป้ายแดง ที่สำคัญคันนี้ Facelift แล้วนะครับผมดีไซน์ตัวรถต่างๆ จะแตกต่างกับตัวโฉมก่อนหน้านี้มากๆ ออปชั่นรายละเอียดตัวรถภายในก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนจะไปชมนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบนอกกันก่อนเนาะในส่วนของห้องเครื่องนะครับ มาดูก่อนเลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับคันนี้เป็นรถระดับผู้บริหารมือเดียวป้ายแดงนะครับเม็ดอาร์คมาร์ค QC ทุกอย่างอยู่ครบ และที่สำคัญคันนี้ service ศูนย์บริการทุกระยะเลขไมล์เพียงแค่ 110,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวรถโครงสร้างนะครับ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม และรถคันนี้ไม่ใช่รุ่นไฮบริดนะครับ ความหายากของรถรุ่นนี้ก็คือว่าเป็นรถที่เป็นน้ำมันเบนซินล้วนนั่นเองนะครับผม เพราะส่วนใหญ่โฉม E-Class จะเป็นตัวไฮบริดเนาะ อันนั้นก็จะมีปัญหาในเรื่องของระบบไฟต่างๆ แต่คันนี้นะครับถ้าใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม ในส่วนของล้อแม็กนะครับลายล้อแม็กทุกอย่างเดิมๆร่องรอยการใช้งานมีบ้างนะครับ ตัวรถปี 2014 Facelift แล้วนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับผม สีตัวรถเนี่ยสวยมากๆนะ ภายในของรถคันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละจุดเลยนะครับว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นจากภายในก่อน ภายในเนี่ยตัวเบาะคอนโซลต่างๆนะครับ เดิมๆโรงงานจะออกสีเทาๆนะครับผม แต่ที่ผมชอบเลยนั่นก็คือในส่วนของคอนโซลลายไม้ต่างๆนะครับ คันนี้ไม่มีตำหนิหรือไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ดีไซน์ออกมาได้เรียบหรูตามสไตล์ Mercedes-Benz เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น Facelift นะครับผม เกียร์นี้จะเป็นเกียร์คอนะครับ จะอยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้ service ศูนย์ทุกระยะ และที่สำคัญเป็นรถออกโดยศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นั่นเองนะครับ ภายใน display ต่างๆ ทุกอย่างเดิมๆ ลายไม้คอนโซลตรงนี้ บอกเลยว่าแค่ได้สัมผัสก็รู้เลยว่าโหได้อารมณ์ลายไม้ไม้จริง ๆ เลยนะครับ ได้อารมณ์มากๆ ส่วนตรงคอนโซลตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบ soft touch นะครับผม นี่ตรงนี้ก็ soft touch หมดเลย ทุกอย่างนะครับต้องบอกว่าเป็น original เลยนะครับผมภายในเพดานทุกอย่างเดิมๆ เบาะหนังเดิมๆ ตึงๆ ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ และยังมีช่องลับตรงนี้อีกนะครับ สามารถเก็บของได้นะครับ หรือจะแอบซ่อนอะไรไว้ได้หมดเลยนะครับผมในส่วนของที่พักแขนก็สามารถเปิดได้ ใช้งานปกติเป็นเกียร์ระบบ 7 speed นั่นเอง ออปชั่นต่างๆ ได้มาเต็มนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction สั่งการด้วยเสียงทุกอย่างได้นะครับ มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับผมรถคันนี้เป็นรถระดับผู้บริหารนะครับ ช่วงล่างขับขี่ดีแน่นอน และยิ่งเป็นประวัติศูนย์แบบคันนี้นะ ผมบอกเลยว่า confirm ไป100%แน่นอนในเรื่องของการขับขี่ และความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ และรถคันนี้จำหน่ายโดยศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าซื้อรถกับ BT Perfect Car จะได้อะไรบ้าง 1. เรารับประกันคุณภาพนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ 2. รถทุกคันเราคัดสรรมาอย่างดีคุณภาพการตรวจสอบการตรวจรถเข้ามาจำหน่ายเนี่ยบอกเลยว่า the best เลยนะครับ และในส่วนสำคัญก็คือรถคันนั้นประวัติต้องชัดเจนนะครับ ซื้อรถกับ BT มั่นใจได้เลย เดี๋ยว มาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่า E-Class เนี่ยพอไปนั่งในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะนั่งสบายจริงหรือเปล่า ตามมอดมาครับผม ในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสารนะครับผมเวลานั่ง ความรู้สึก ต้องบอกเลยว่าสมกับเป็น E-Class นะครับผม องศาการนั่งการเอนของพนักพิงนะครับอยู่ในองศาที่ดีนะครับ legroom เหลือเยอะ headroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆนะครับ นั่งสบายนะครับ ถ้าเกิดออกป้ายแดงเนี่ยโหในยุคนั้นก็อาจจะค่อนข้างสูงนะครับ มีราคา แต่ณตอนนี้นะครับราคาไม่ถึง 800,000 ย้ำไม่ถึง 800,000 สิ่งที่ท่านจะได้จากรถ Mercedes-Benz E200 ปี 2014 คันนี้โฉม facelift คันนี้นะครับ 1 ในเรื่องของระบบความปลอดภัย 2 ในเรื่องของแบรนด์นะครับผม 3 ในเรื่องของสมรรถนะ 4 ในเรื่องของสภาพรถแบบนี้นะครับ หายากมากๆเลยนะ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ นั่งสบาย ถ้ามีผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่ไปด้วยเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆ สามารถใช้งานเป็น daily use ได้นะครับ หรือจะใช้งาน ในชีวิตประจำวันต่างๆ เดินทางไกลทุกอย่างได้หมดเลย maintenance ไม่แพงด้วย เพราะรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สันดาปล้วนนะครับ เป็นรถระดับผู้บริหารเลยนะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับผม และ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายขนาดนี้และบอกเลยว่า E-Class เป็น segment ที่ ใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชันมาก รวมไปถึงห้องบรรทุกสัมภาระเนี่ยกว้างมาก ๆ เลยนะครับผมนั่งสบายตั้งแต่ตอนหน้าตอนกลางแล้วก็บรรทุกสัมภาระได้เยอะด้วย ไม่เชื่อตามมอสมาครับ และในส่วนของด้านท้ายของรถ Mercedes-Benz E-Class นะครับ Segment Generation นี้นะครับของ Mercedes-Benz เนี่ยทุกอย่างจะเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะครับผม E-Class คันนี้ก็จะเป็น E200 เนาะไฟท้ายก็จะเป็นลาย 3 แฉกนะครับผมเป็น Full LED นะครับผมคันนี้นะครับเซ็นเซอร์ได้มารอบคันเลยนะครับผมเป็นรุ่นที่ได้ออปชันเยอะมาก ๆ เลยนะ ฝาท้ายดีดแรงมากเมื่อสักครู่ที่จับอะคือกลัวมันดีดนะครับผม ดูนะครับในส่วนของพื้นที่สัมภาระเนี่ยผมบอกเลยว่าบรรทุกได้เยอะมากๆนะครับ ห้องผู้โดยสารนั่งสบายพื้นที่ในส่วนตอนท้ายก็บรรทุกได้เยอะออปชันได้มาเต็มๆแบบนี้ต้องยกให้ E-Class เลยนะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันทุกอย่างรถเพิ่งเข้ามานะครับผมอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเลยยางอะไหล่อุปกรณ์ซ่อมต่างๆนะครับแบตเตอรี่ลูกเล็กนิดเดียวนะครับผมแต่ใช้งานได้ยาวนานมากๆนะครับกับรถ Mercedes-Benz E200 คันนี้นะครับ เป็นรถระดับผู้บริหารมือเดียวป้ายแดง service ศูนย์ทุกระยะออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับผมสีดำเดิมแบบนี้นะครับ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถ้าอยากได้นะ และที่สำคัญเป็นตัว Facelift ปี 2014 คันนี้เป็นรุ่นเบนซินล้วน ย้ำ Facelift เบนซินล้วนนะครับ ไม่ใช่ตัวไฮบริด กับราคาเพียงแค่ 789,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 789,000 บาทเท่านั้นท่านได้รถ Mercedes-Benz E-Class E200 นะครับ ปี 2014 Facelift แล้ว คันนี้เป็นรุ่นน้ำมันเบนซินล้วนไปใช้งานเลยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าสนใจเนี่ยรีบติดต่อเข้ามาดอกเบี้ยพิเศษยังได้อยู่นะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับผม ถ้าสนใจโทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ 065-496-2939 หรือช่องทางติดต่อออนไลน์ของทางร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube Line Official ต่างๆ @btperfectcar นะครับผม ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car และทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม ซื้อรถกับ BT วันนี้เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่จัดส่งฟรีทั่วประเทศ